พร้อมยัง
ตัดเลย อ่ะแล้วทำไมไม่ตัดให้บาง
<laughs> แพงด้วยนะ อันนี้เสื้อฟ้าควบนะ
เสื้อสาวอวบค่ะลูกค้า
แม่บ้านจ้า
เนี่ยมันมืดมืด ไหม
อากาศมันเย็น
ป้าย Ferrari ค่ะเหมือนฝนจะตกนะเมื่อเช้าฝนตกหนักปะ
เมื่อเช้าตกไปแล้ว
ตกหนักปะลมแรงปะคือ
พอได้ เมื่อเช้าแล้วเมื่อคืน
ไม่เห็นเหมาะแมะเหมาะแมะ
เอาอันนี้มาแฟนหน่อยมั้ย
เสื้อสาวอวบ Ferrari แม่งานใหม่ๆมาสับๆอีกแล้ว
เท่าไหร่เอ่ยจ้า
1990ราคาเดิมงานสวยๆเหมือนเดิมนะล็อตที่แล้วใครไม่ทัน ล็อตที่แล้วหมดไวมาก ตัวนี้คล้ายๆกับจับมือไหมอะถ้าจำไม่ผิดว่าเขาเรียงมาทุกตัวนะคะรวมผ้าเหมือนเดิมนะพี่จ๋าถ้าหนูจำไม่ผิดนะจำได้ว่าเขาเรียงมาทุกตัว เขาเรียกอะไรไม่ได้เรียกว่าเรียงพับมาทุกตัวใช่ป่ะ
หมูต้ม
คล้ายๆจับมือ นะใครรอจับมือไม่ไหวหนูบอกเลยว่า Ferrari แม่ดูเลยเนี่ยพับมาจริงๆด้วย
ครับ
พับมาเหมือนจับมือพับเรียงกันมาเลยแม่พับครึ่งมาเลยจ้า
สวยมาก นี่
เหมือนจับมือคือจับมือเลยเจ้านี่น้องจับขึ้นมาเด้อ พับมาเลยเจ้า เห็นไหมเสียงเข้าไหม เสียงเข้ามาพี่บอล เนี่ยพี่จ๋า
อ้าวนางไปไหนอ่ะ
พับมาทุกตัว
อ่ะ มันดูมันงาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นให้น้องเล่นให้สะสม น้องถ่ายรูปอยู่มั้ย
มันงาน
นะลูกค้ารวมผ้านะคะรวมผ้านะหนูจำไม่ได้แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยรีวิวแค่ครั้งเดียวแล้วงานไม่เหลือเลยนะคะหมดเกลี้ยงเลยหนูก็เลยจำงานไม่ค่อยได้ว่าออกไซส์ประมาณไหนเดี๋ยวดูพร้อมกันนะ
ใช่ มันเกลี้ยง ในชีฟองน่ารักมาก
จำไม่ได้แต่รวมผ้าแต่จำได้เนี่ยพับมาทุกตัว เรียงมาเลย เรียงเหมือนจับมือเลยนะคะ
ได้ดูดิ
น่ารักราคาน่ารักเหมือนเดิม1990พี่คะเอาไปค่ะ เลยรีบเลยราคาน่ารักแบบนี้
ก็ต้องได้
ดูรีวิวไปก่อนนะใครเอาตัวรีวิว1790ลีนิน คอตตอนลีนินเลยอนคอตตอนลีนินเลยอนสะดุ้งลูกไม้รวมทุกผ้านี่ฮาวายสับสวยๆจ้ะ
นี่ชีฟองน่ารักมาก
เอาลืม ให้เอาแขวนเนาะ ลืมให้ขึ้นหุ่น
ไปแล้ว
ผ้าคุณหญิงคุณนายลูกค้า
เฮ้ยนี่สวยสวยมากชีฟอง
คุณนายนี่ 10 บาท10 บาท ไอเสื้อสาวอวบโพลีโซเรายังมีอยู่ปะ
มี
พี่ธัญพัฒน์บอกสวย
สวย
เอาเลยพี่
สวยมาก
บอกให้คลิปได้นะ
นี่จะเก็บเลยหนูเปิดให้ใหม่อีกลูกนึงเลย สวยผ้าสะอาดค่ะ
เหลือแค่นี้เอาไปรุ่นเองได้นะลูกค้า
ไม่ได้อยากให้ลูกค้าลุ้นอยากให้ลูกค้าเก็บ
ไม่อยากให้ลูกค้า
เน้นขายไวนะแม่ เราชอบทำงานกันอย่างว่อง นะลูกค้ารวมผ้าไปเลยจ้ะ
ใช่
อ๋อหนูว่าคือกระจับมือเลยนะไซส์พอๆกันไหมแม่ว่า หนูก็ว่านะ
ประมาณนั้นแหละพี่
เหมือนจับมืออันนี้ออกซิลๆนิดนึงสวยค่ะ
ผับเหมือนกันนะ
พับมาเหมือนกันเลย บริษัทเดียวกับจับมือปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่บินไปดูดิขยันขนาดนี้เลยเหรอ
บินไปดูก่อนนะแม่ สงกรานต์ สวยเห็นไหมหนูว่าพอๆกับจับมือนะเนี่ยไซส์พอๆกับจับมือเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาพับมาเลยนะ พับมาทุกตัวเลย
โอ้กลิ่นหอมด้วยนะ
ฝ่ายพิสูจน์กลิ่นเขาบอก ที่ทำงานแข่งกับชัชชาติเลยนะทุกวันนี้คือต้องพิสูจน์กลิ่น
สวยมากนะ
พิสูจน์สี
แต่คุณ
ทำงานแข่งกับท่านผู้ว่า
นาร้อนนี่จุกเลยวัยรุ่น
ลูกค้าเห็นแสงชัดไหมวันนี้มันแบบอึมครึมอึมครึมเหมือนพายุจะเข้า เพราะว่าพายุฤดูร้อนจะมาอุ้ยปีนี้อะไรเนาะเอาตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะแม่
เฮ้ยสวยมากชอบอย่างนี้ชอบ
แผ่นดินไหวพายุเข้า
นี่คุณนายจ้า
อุ้ยลินินงาม รวมทุกผ้าหนูว่าอวบกลางค่ะไซส์นี้เท่าที่เปิดนะเริ่มจะรื้อความจำได้
จับมือได้เลยเนี่ย
ตัวนี้ตัวตายตัวแทนกับจับมือเด้อ
ใครรอจับมือไม่ทันเอาไปเลย
อุ้ยทำดูสีสิ ดูสีพี่จ๋า
ไม่ผิดหวังจ้ะโอ้ยสงกรานต์
เขาหาเราเจอแน่นอน เขาจะต้องหาเราเจอ
นี่ขาสวยมาก
ผ้าสะอาดนะคือมันง่ายตรงไหนรู้ไหมคือมันแบบว่าอันนี้เปิดไหล่นะแม่
นี่
หยิบออกมาได้เลยอ่ะพี่บอสพี่รบกวนหน่อยได้ไหม
มาลงกงเกงมานั่งมานั่งมานั่งในชีวิตเธอ
พี่บอสเอ้ย
นี่
น้ำที่ มากไปหน่อย นี่คือพับมาเลยพี่จ๋า
หน้าแห้ง
พับมาเลยค่ะ พับมาทุกตัวแล้วสะอาดด้วยนะคะเนี่ยอวบไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณคือหนูใส่ได้นะ
กลางๆเลย สวยมาก
นี่เขียนอ่ะอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าถ้าดูตามป้ายมันเขียน 2XL ใช่ไหมแต่หนูใส่ได้นะ ปกติหนูใส่ไซส์ S นะคะ S กับ XS เนาะ
โอ้สวยสวยสวย
ประมาณ นี่คือ 2XL ของเขาเพราะฉะนั้นบางทีอย่าอิงตามป้าย
น่ารักสีดำซะด้วย
อย่าไปอิงตามป้ายมากพี่วัดอกเอาเด้อหนูว่าอกแบบประมาณอกกลางอกกลางๆเหมือนกับมือ
จัดไปเลยลูกค้าอย่าผิดหวังเลยโอ้โหสีดำเนี่ยพี่ โคตรช่วย ใช่หุ่นนะ
สีดำอะสวยแต่ลูกค้าจะไม่เห็นลาย
สวยมาก รูปดอกไม้ กุหลาบกุหลาบ
อันนี้ซิลค่ะ
อืม
วันนี้เป็นรายการ 200ลงใหม่นะคะเมื่อวานก็ลงใหม่200พี่ๆคนไหนตามรายการอะไรไม่ทันบอกได้นะเพราะเราอัพตอนนี้ช่วงนี้อัปเดตกันแบบว่าจุกๆเพราะว่าอยากให้พี่ๆเอาของนะคะไปทำเพื่อขายได้ตอนสงกรานต์เพราะเดี๋ยวเนี่ยขนส่งมัน
พี่ โอ้โห เลนินเหรอ ใช่
เขาจะหยุดนะคะ ส่งได้วันสุดท้ายวันที่10นะคะบางขนส่งก็ รำคาญเนาะ มันรำคาญ ส่งได้วันสุดท้ายวันที่10เลยนะคะสำหรับต่างจังหวัดเนาะแต่หน้าร้านจะดึงให้ถึงวันที่11นะลูกค้ามารับได้
ลินินจ้า ใช่
แต่อาจจะหยุดไว้หน่อยจ้ะ
มีของจันทร์สว่างที่เป็นซับ ปิดก่อนแล้วก็ทีบี
TB ปิดก่อนใช่ไหม
ปิดวันที่9
TB ภาคใต้นะคะลูกค้าโดยเฉพาะใครอยู่นครศรีเนาะที่ส่ง TB ประจำนะคะขนส่งรับวันที่9วันสุดท้ายพี่ๆวางแผนให้ดีนะ โดยเฉพาะเสื้อสาวอวบพี่ๆภาคใต้เยอะมากนะคะ พี่วางแผนดีๆนะแล้วก็ตอนนี้มีงานสวยๆเข้ามาใหม่รอ standby พวกพี่เลยนะคะใดๆคือหนูแนะนำให้พี่ๆเก็บงานไปก่อนคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ขนส่งหยุดด้วยอย่างเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ย พี่เอาไปยังได้ทำผ้านะคะ อาทิตย์หน้าวันไหนแล้ววันสุดท้าย
อาทิตย์หน้ายุ่นไหมอ่ะ
อาทิตย์หน้าสุดท้าย
อาทิตย์หน้าหยุดละ
เอออาทิตย์หน้า
เราหยุดวันที่เท่าไหร่
วันที่ 9คือวันอะไร
สุดท้าย ไปวันไหน
วันศุกร์ครับ
วันที่9คือวันศุกร์เหรอ
นะจำหนึ่ง
วัน
รู้สึก
วันที่ 9วันที่9วันพุธ
พฤหัส วันที่9วันพุธโอ้ยแม่
ใช่ครับ
แน่ผมว่า
ถ้าภาค TB พาร์ทนะคะ
วันศุกร์พี่กลับ
จังหวัดอะไรบ้างอะ TB พาร์ทหนูจำแต่นครศรีได้อย่างเดียวนะ TB พาร์ทรับวันพุธได้วันสุดท้ายนะคะนอกนั้นก็จะ
เนี่ยสวยมาก
วันที่ 10 ซึ่งวันที่10เนี่ยขนส่งเอกชนเนี่ยเราพูดถึงขนส่งเอกชนกันหน่อยนะพี่นะ
สิบได้
ขนส่งเอกชนเนี่ยเขาจะรับและส่งก่อนถึงมือลูกค้านะคะคือส่งก่อนสงกรานต์
อ่าต้องแจ้งอย่างนี้ส่งก่อนแต่ต้องดูบางพื้นที่ปลายทางเขาอาจจะไม่ได้ส่ง
ส่งก่อนสงกรานต์ ดูบางพื้นที่
ก็คือของไปถึงปลายทาง
ลูกหมา ไอ สวยมากสีเหลือง
ค้างอยู่ที่ปลายทาง
เลนินจ้า
งงว่ะ
ของไปค้างอยู่ที่ปลายทาง
ของไปค้างอยู่ที่ปลายทางก็คือออกจากกรุงเทพแน่นอน
ใช่ บางที่ ใช่ครับ
นะคะแม่เอาเลยบริหารช่วงวันหยุดดีๆนะคะ จะได้เอาไปขายกันสงกรานต์เนอะเพราะว่าบางที่อ่ะเขาก็มีแบบ
นี่ตัดพอใช่ไหม
ไปขายตามงานต่างๆอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือพอวันหยุดเนี่ย
สีชมพู
แม่ค้าห้างร้านก็บางคนก็ไม่เที่ยวเขาก็จะดูขายออนไลน์นะคะ พี่ๆจะได้มีอะไรแบบใหม่ๆไลฟ์กันด้วยนี่คืออะไรเนี่ยข้อถ่วง เนาะจะได้มีอะไรอัปเดตกันนะคะ
นะ มีแขวนนะสวย
เพราะว่าหน้าร้านหนูอะก็หยุดเหมือนกัน
ชอบตัวเอง
12 ถึง 16นะพี่นะหน้าร้านเราหยุด
แขวนได้ทุกตัวเลยนะลูกค้า
11สำหรับลูกค้าหน้าร้านส่งลาลามูฟส่งด่วนได้นะคะมารับหน้าร้านได้นะคะ สวยสวย สวยมากเลยตัวนี้เป็นดิ้นทองพี่เอาเลยตัวนี้หนูบอกเลยว่าอวบกลางค่ะค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนจับมือเลยอุ๊ย เรียงมาทุกตัวเหมือนจับมือเลยพับมาอย่างดีงงมากคนงานดูว่าง โอ้ยสวยไปหมดเลยทำไงเนี่ย ฉันงง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ฉันแขวนหุ่นสวยมากตัวนี้ผ้าแบบ เขาเรียกผ้าป๊อปคอร์นมันจะยืดได้นะคะรวมทุกผ้าเลย
ใช่ สีดำ
สวย ลูกค้ามาปะ เอ้ยโสไอชื่ออะไรวะบอส ลูกค้าหรืออะไร หางานไหนไม่เจอแจ้งได้ตัวนี้สะอาดนะคะสวยเสื้อสาวอวบตัวนี้ประมาณ200ตัว45กิโลพี่ๆอยากเอางานไหนบอกนะ
โฆษณามาไงอ่ะ
ฮะ
โฆษณามายังไง
ไม่ใช่โฆษณาเป็นดีเจเดเจ
นี่ อันนี้อะไรนะ
คุมปีกค้างคาวเหรอหรืออะไรอ๋อเป็นทรงเสื้อผ่าหน้าเย็บก็ไม่ได้ติดกระดุม
คือ
สวยนะ พี่อยากดูงานไหนอีกไหมคะบอกหนูได้นะวันนี้หนูเปิดรายการที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอัปเดตให้พี่ๆกันนะคะแต่ถ้าเกิดอยากดูงานไหนเป็นพิเศษพี่บอกหนูนะเพราะหนูจะเปิดให้เนาะ จะเปิดให้ถ้ามันพอมีจำนวนหน่อยนะแม่นะมันมีลูกเดียวหนูอาจจะไม่ได้เปิดโอ๊ย ไปถ่ายนี่ให้พี่หน่อยดิใครก็ได้ลืมเลยแจ้งลูกค้าไว้ไอ้วินเทจช็อตมีลูกเดียวลูกค้าจะเอา ใครเอาตัวนี้1790นะคะแม่แม่ไปไหนเนี่ย แม่แม่หายไปไหนเนี่ย ไปฟังข่าวสึนามิกันแน่เลย
โอ้ยเลนินจ้า เลนินอันนี้เลนินปัก
ลินินปักป้าขอดูหน่อยโอ้ยแม่ลินินปักเนาะหายากขนาด ลินินปักทั้งตัวนะคะมีคนเอายังพี่โต้งขาลินินปักทั้งตัวพี่จ๋า
อันนี้ก็เลนินจ้า
นี่ สวยมาก คุณนายสุดๆ คือเดียวกับจับมือเลยแม่ ไซส์พอๆกัน สวยมาก จะส่งวันนี้นะคะลูกค้าค่ะ ต้นทุน10 บาท10 บาทพี่ไปขาย4ตัวร้อย3ตัวร้อยก็ได้นี่ขายยังไวเลยนะ ขาย39 59เนอะบางคนก็ขายตัวละ80ก็มี70 80แม่ไปคัดขายเอาเพราะว่างานเขาสวยนะใช่ขึ้นห้างได้นะคะ
นี่ขึ้นห้างได้ลูกค้า เนี่ยดูดิสวยมาก
อย่าคิดว่ากระสอบละ1,990นี่ขึ้นห้างไม่ได้นะแต่เดี๋ยววันหลังหนูจะเปิดตัวแพงให้ ราคาที่แพงกว่านี้ก็มีนะคะ เพิ่งเข้ามาด้วย เมื่อวานพี่ก้า เดี๋ยวไว้จะเปิดนะคะ
ใช่ สวยมากเนี่ย
นี่สไตล์น้องน้องชอบสไตล์โบฮีเมีย อ้าวไหนหน้าไหนหลังพี่มันสวยมากนะ ใส่ยังไง อ๋อเขามีผูกเอวเป็นตุ้มลูกตุ้มข้างหลังน่ารักมากพี่อิสลามใส่สวยนะคะตัวนี้นะคะอุ้ยแม่ เห็นไหม สงกรานต์ต้องใส่แบบนี้ นี่ ฝาดินต้องสะเทือน
มีแป้นเล่น
สะเทือนไปแล้วเมื่อวันศุกร์นะแม่นะคุณสะเทือนก่อนตรงนี้
โอ้นี่สวย
นี่ค่ะใครเอาบอกได้เลยนะคะจัดส่งวันนี้เลยนะ
โอ้ แปะถอดอันนู้นเอานี่ สวยป่ะ
ของลงมาแบบว่าติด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 กันเลยพี่ทั้งตู้ทั้งแบบญี่ปุ่นทั้ง US
โอ้โหชี้โครงแบบไม่กิบเลย
มาแบบพร้อมๆกันเลย มารองรับพี่ๆโดยเฉพาะนะคะ
สีแดง
วันนี้วันอะไร
จะทุกข์จะแพงแดงไว้ก่อน
พฤหัส ขนส่งเอกชนหยุดวันอาทิตย์นะพี่นะพี่สั่งแล้วก็คำนวณวันกันดีๆนะคะ
ลาลามูก็ได้ฮะวันอาทิตย์
ส่งด่วนได้นะ
ขอให้บอก
อยากจะได้งานไหนบอกมาเลยนี่เรียงมาทุกตัวอย่างดีสวยๆเลยหนูไม่ต้องทำอะไรเลยหยิบขึ้นกลางให้พี่ดูอย่างเดียวเลยปึ๊บปึ๊บอย่างไว
อุ้ยสีดำสวยมาก ไปแล้วเหรอ
รีบ
ไปจัดไป
ดีมาก
ลูกค้าไม่เอางอนแล้ว
ใช่งอนละหนูไม่เปิดละแม่
อุ้ย
โกรธ
ดูดิสวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้า
ลูกสาวว่าวันนี้ตั้งใจจะเปิดงานแม่แม่อย่างเดียวเลยแม่ไม่ดูน้องน้องไปแล้ว งอน เนี่ยดูสิพี่วางมาทุกตัวเลย วางมาทุกสวยคืออะไรเต็มราวแล้วก็ไม่บอก
เลนินดำ
ปล่อยให้ฉันโยนแม่นี่ใส่ยังไงเนี่ย
ขนาดพี่ไม่รู้แล้วผมจะไปรู้เหรออ๋อ
ยืนงงในดงปูนอยู่ตั้งนาน ใช่ไหม
รู้ละนี่
ปีกค้างอ๋อปีกค้างคาวไม่สวยนะทรงแบบนี้พี่เขากำลัง
สวยมาก ใส่คุณอะไร วางวะ
ใส่ไม่ได้แล้ว
อ่ะไป
รีบแล้วแม่ไม่สนใจไปแล้วแม่
ไป โคตรใหม่เลยลูกค้าพูดจากใจเลย
ดูเดสสาวอวบแม่แม่ไม่อยู่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ๆชอบดูหนูย้อนหลังอยู่แล้ว หนูไม่สำคัญใช่ไหมล่ะ
อยากให้ลูกค้าให้บอกว่าเก็บได้เลย
เออพี่ไปไหนวะ พี่คนไม่บอกเก็บเลย น่าร
นั
ก
ี่
ดอกค่ะแม่ สวยมากนะ ม้า Ferrari นี่สวยมากนะคะ
เสื้อยีนกางเกงอะไรโอ้โห
จับมือไม่พอพี่เอา Ferrari ไปแล้วพี่จะหลงรักนางแล้วนางไม่ได้มาบ่อยด้วย
คู่กันได้ ไม้ดำ
นางมาไม่บ่อยนะคะ
นานๆมาทีหนึ่งนะจ๊ะ
ใช่
ดูลูกไม้ดำก่อนจ้า
น่าจะเข้าประมาณเดือนละครั้งได้มั้งสำหรับป้ายเนี่ย
ไม่แฟนโมลา โอ้โห หลายโคตรเยอะ
แขวนหมดพี่ ลูกค้า
แล้วไม่เอาแมทมาใส่เหรอพี่
ลืมไง รีบไง
ปะ แมท
จะหมดอยู่แล้ว พี่รีวิวจะหมดลูกอยู่แล้ว
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
นี่ว่าน่ารักแม่ดูสิ10
โอ้โหนี่
บาทและนี่คือเสื้อสาวอวบที่หนูใส่ได้แม่น่ารักมากเลย
โคตรใหม่ นี่โล 10 บาทใช่ปะเนี่ย
ดูสิ 10 บาท10 บาทพี่คะต้นทุนตัวละ10 บาทหนูบอกเลยว่าพี่ขายได้กำไรมากกว่า
ข้าวหู
3-4 เท่าตัวนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ
เนี่ยออก
ลูกค้าอยากจะทำราคาเนาะ อยากจะขายแบบไหน รีดหน่อยพี่ไม่ต้องไปทำความสะอาดนะคะผ้าเขาไม่ได้เหม็นไม่ได้อับอะไรนะคะพี่แค่รีดอย่างเดียวพอเนาะรีดอย่างเดียวพอได้เลยนะคะ
นี่ 10 บาทเหรอลูกค้า นี่อยากนี่ลีโคตรสวยเลย
อ่ะเอาบอกหรืออยากดูงานไหนเป็นพิเศษพี่แจ้งได้เลยนะคะ
อื ม
แจ้งได้เลย เดี๋ยววันนี้หนูเปิดงานแม่ๆกับเดรสสาวอวบ oversize ให้ด้วย อุ้ยงานนี้ดีชอบ มาอีกตัวนึงอะไร เสร็จแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใส่ไลฟ์ถัดไปนี่นะป้ายเขามี2ป้ายนะคะหน้าหลังเป็นป้ายนี้นะ Ferrari oversize เบานะเสื้อสาวอวบพี่ค่ะลายพลอยมากๆลายพลอยมากๆเลยพี่ใครเอาบอกได้เลยนะ 1,990 สินค้าลงวันนี้ใหม่ๆสดๆนะคะของดี ต้องรีบตามนะ1990สำหรับตัวรีวิว1790ใครเอาตัวนี้บอกได้นะคะตัวตอนนี้รีวิวยังว่างอยากดูเดรสสาวอวบไหมเดี๋ยวหนูเปิดเดรสสาวอวบให้วันนี้เอาใจแม่ๆนะแล้วก็เดี๋ยวเปิดกางเกงเอวยืดให้ด้วยพี่จ๋าเสื้อสาวอวบ Ferrari พี่ดูลาย
สวยมาก
ตะมุตะมะตะมิตะมุอ่ะใครเอาบอกนะคะรวมผ้ารวมทุกผ้าเลย cotton ลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีทุกผ้านะรวมทุกผ้าไซส์กลางๆอวบกำลังดีขอบคุณ